แล้วก็พามาดูอีก หนึ่งแอปนะครับเซเว่นนะครับ ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับหนึ่งเซเว่นนะครับ แล้วก็อยู่ดีๆมันโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแอปนะครับของเซเว่น รีวิวแอปเซเว่นใน store ไทเนีย store เทคออนนะครับ ก็ดูที่ product ก่อนนะครับ ชัดเจนนะครับ มองแทบไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ว่าเป็นตัวอะไรตัวอะไรบ้างนะครับ เซเว่น เขาจะเรียกอะไรวะเนี่ย ไส้กรอกห่อขนมปัง ขนมปังครอบไส้กรอกนะครับ ขายแค่ครึ่งชิ้นนะครับ อีกครึ่งชิ้นไปหาเอาเองนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ เพไว้ใต้อยู่ได้ โอ้ยอหย่างวะ เขียนแมงอย่างดอกเว้ย อ่านไม่ออกครับ ประหยัดประหยัดนะยันตัวหนังสือเลยทำไมไม่เอามันครบตัวจะได้อ่านออก แล้วก็ง่ายๆก็ครับของเซเว่นนะครับ ของปลอม ปลอมไหม ไม่ปลอมหรอกครับ ใช้ได้ครับ แค่ไม่มีลิขสิทธิ์แค่นั้นครับ จะบอกว่าแอปปลอมเลยทีเดียวก็ไม่ถูกต้องนะครับ เพียงแค่เป็นแอปที่ไม่มีลิขสิทธิ์รับรอง ไม่มีลิขสิทธิ์รับรองมันมีปัญหาอะไรบ้าง ก็คือ ไม่ว่าจะแอปอะไรครับ แฮกเกอร์สามารถแฮกข้อมูลเราได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะบัญชีทางการเงิน ข้อมูลส่วนตัวของเรา เราเช็คอินเข้าใช้เขาก็สามารถเอาข้อมูลของเราที่เราเช็คอินเฉพาะแอปไว้ อย่างแอปเซเว่น ถ้าเรามีบัตรเครดิตของเซเว่นหรือ สแกนจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code ที่เรามีเงินเติมในแอปไว้นะครับ เขาก็สามารถเอาเงินเราไปใช้ได้ นั่นแหละครับคือ ความหมายของมัน ที่แอปปลอม คำว่าแอปปลอมแอปไม่ปลอมหรอกครับแอปจริงครับแค่ไม่มีลิขสิทธิ์รับรองไม่มีฐานกฎหมาย ไม่มีข้อข้อมูลรับรองเกิดปัญหาอะไรเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวเราจะไม่มีใครรับผิดชอบ อย่าง Google Google เขาก็มีแล้วนโยบายส่วนตัว ตรวจสอบความปลอดภัย และ Google มีฐานข้อมูลของการอย่างเบราว์เซอร์อย่าง Home Google เขาจะมีแพลตฟอร์มหนึ่งรองรับคำว่า ระบบทางการเงิน ความปลอดภัยของของระบบการเงิน นั่นแหละครับ แฮกเกอร์จะไม่สามารถแฮกเข้าได้ เพราะถ้าแฮกเข้า ทาง Google จะแจ้ง จะแจ้งยังตัวธนาคารว่าผู้เข้าใช้งานไม่ใช่ตัวเรา หรือ Google จะแจ้งเตือนเข้ามายังเราโดยตรงเลย ว่าความปลอดภัยในการใช้งานแหล่งการเงินของเราไม่ปลอดภัย จะส่งเข้าอีเมลเราทันทีเลย ให้เราสามารถปิดกั้นได้ แต่ทีนี้ถ้าแอปไม่มีฐานข้อมูลบัญชีรองรับ แต่นี่เขาใช้แพลตฟอร์มของ Google Play Store รองรับนะครับ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นให้ Google Play Store เป็นของปลอมไปด้วย เพราะแอปเหล่านี้สามารถดาวน์โหลดติดตั้งได้ ถ้าดาวน์โหลดติดตั้งได้ก็ต้องมีแพลตฟอร์มหลักรองรับ แพลตฟอร์มหลัก แพลตฟอร์มหลักก็ต้องเป็น Google Play Store เท่านั้น เพราะว่าใน Android ก็คือ Google Play Store ใน iPhone หรือ Apple ก็เป็น iOS Store หรือ Apple Store ฐานข้อมูลเหล่านี้ก็ดาวน์โหลดได้ทุกแอป ดาวน์โหลดได้ทุกแบรนด์เหมือนกัน ไม่ว่าจะ iOS เพราะ iOS ก็มีแอปของ iOS ในนี้เหมือนกัน ผมก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับแอป iOS ถ้าแอป iOS เข้ามาลงอยู่ในนี้ได้ก็ต้อง iOS ก็ต้องมีของปลอมแน่นอนครับ นี่นะครับเมื่อผมน่าจะรีวิวแอปเซเว่นแอปนี้ไปนะครับ เห็นไหมครับ Shopee ก็มีสอง Shopee มันก็ต้องมีสองแบรนด์แหละครับ ไม่ Android ก็ iOS เพราะว่าถ้าเป็น Android อย่างเดียว คงไม่สร้างมาสองแอปแน่นอนครับ ก็ต้องสร้างเพื่อรับอีกหนึ่งข้อมูลเหมือนกันก็คือ iOS ก็จบสำหรับข้อมูลนี้นะครับ